ลาก่อนนะท่านหัวหน้า ด้วยความที่นายเป็นคนใส่ใจลูกน้องคงไม่ได้ฆ่าลูกน้องที่ไม่ได้ทำผิดเพียงเพราะแค่ตัวใหญ่ขึ้นหรอกใช่ไหมล่ะ วายเหรอ ทำไมถึงมีเหล้าในระหว่างปฏิบัติภารกิจได้
หัวหน้า นี่มันของหายากที่ผลิตขึ้นมาจากมาเลเลยนะ มีแต่สารวัตรทหารที่ได้ดื่มกันนะครับ ขอสนุกกันสักนิดไม่ได้หรอครับเนี่ย
ก็มีชาวฝรั่งอยู่แล้วนี่
หัวหน้า
น่ารำคาญใช่ไหม ก็ได้ เอาไปสิ ว้าเอ้ย เป็นไวน์ที่มีน้ำไขสันหลังของซีอยู่หรอกเลยมันเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่มีวี่แววว่าจะเกิดอาการเกร็งเลยนี่ มันโกหกเราเลย โถ่เอ้ยเร็วชะมัดการเคลื่อนไหวต่างจากปกตินี่ก็คือฝีมือของซีก เย้ ฮะ เยอะ วาลิส นายยัง อยู่ตรงนั้นเหรอ พวกนาย ถือเป็นการอำลา พวกเราไม่อาจเชื่อใจกันได้ อีกไม่นานกองทัพจากทั่วโลกจะมารวมตัวกันที่เกาะแห่งนี้ พวกนายคงไม่รู้หรอกว่ามันหมายความว่ายังไง คิดว่าตัวเองมีทั้งพลังมีทั้งเวลาและมีทางเลือก แต่นั่นคือความเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยนะรีวายเป็นความผิดพลาดของนายนั่นแหละ เอาเถอะ ถึงฉันจะบอกความตั้งใจจริงให้ฟังยังไงพวกนายก็คงไม่เข้าใจหรอก ใช่ไหมล่ะเฮเรน มีแต่พวกเราเท่านั้นแหละที่เข้าใจ ถ้าออกจากป่านี้ไปได้พี่จะรีบไปหานายทันที แต่ก็หวังว่านายจะจำสถานที่กับเวลาได้นะเฮเรน ฮะ เฮ้ย ไปเลย เฮ้ อะไรกันนักหนาวะเนี่ยปะโถ่เอาอีกแล้วนะแก
Cuts and glory, urban legend, I am that story. Listen to the killers happen to me as I personnel control. And I'm out of your control. I just do what I know. Do it better than anyone I know. Feel my body can speak for me. I see that
อยู่ที่ไหน แกอยู่ที่ไหนรีวา
Underground survivor, know how to stay alive. Murder urban legend.
ล
รงนั้นเองเหรอ
Draw no attention while I work up, but in the background, never gonna back down.
เกิด อะไรขึ้นกับลูกน้องที่น่ารัก ของแกล่ะ
Move up and keep cruising. Need godlike power to be
อย่าบอกนะ ว่าฆ่าไป แล้วนะ
better than me, better than me, a better me.
ช่าง น่าสงสารจริงๆ
I kill for that. And leaving loyal squad willing to back any way that I make. Still a whole lot of blood if that's lives take lives. Simply prioritize.
กิ่งไม้งั้นเหรอ แกจนมุมแล้วไอ้สวะหน้าขน
Open your eyes.
ทั้งที่แกต้องทำก็คืออ่านหนังสือไปเงียบๆแท้ๆทำไมแกถึงได้คิดเอาเองล่ะว่าจะหนีจากฉันไปได้นะ
Let's play it like a blood sport.
คิดว่าทำให้ลูกน้องกลายเป็นไททันแล้ว
Fight for your life or die.
ฉันจะไม่กล้าฆ่าพวกพ้องหรือ
It's your choice.
ไง
Sometimes it's capture and kill. Squash that
แกคงไม่รู้ สิท่าว่าเราต้องสังหารพวกพ้องไปมากมายขนาดไหนแล้ว
thing that I but I just can't.
อย่า
But it ain't easy.
ไงไอ้หน้าขน แกนี่มันทั้งเหม็นเน่าทั้งโสโครกหน้าตาอุบาทชาติชั่วสิ้นดีไอ้เวรเอ้ย เอาละ วางใจได้ฉันไม่ฆ่าแกหรอกเฉพาะตอนนี้เนี่ย